หัวข้อ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และบำนาญประกันสังคม สูตรใหม่ ประโยชน์และผลกระทบ คุณรู้ไหมว่าระบบบำนาญประกันสังคมกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่อาจส่งผลต่อกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นี่คือเรื่องราวที่คุณควรติดตาม สำนักงานประกันสังคม สปส.กำลังเตรียมปรับปรุงสูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพใหม่ สูตร Care เพื่อแก้ไขปัญหาความไม่เป็นธรรมของสูตรเดิม ซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มากกว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่น คนจากผู้รับบำนาญทั้งหมด แปดแสน คน แต่ทำไมต้องปรับสูตร และมันจะส่งผลต่อคุณอย่างไร สูตรใหม่ ปรับความเป็นธรรม สูตร Care มุ่งเน้นไปที่การคืนความเป็นธรรมในระบบบำนาญโดยการปรับอัตราบำนาญเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พร้อมกับการคำนวณฐานค่าจ้างจากแต้มบำนาญเฉลี่ยส่วนตัวและค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนผู้รับบำนาญอยู่แล้ว หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะได้รับเงินเพิ่มเฉลี่ย สองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทต่อเดือน ในขณะที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะได้รับเท่าเดิมแต่สำหรับผู้ที่เริ่มรับสิทธิ์ในช่วง ห้า ปีแรกของการใช้สูตรใหม่ จะมีมาตรการชดเชยส่วนต่างให้ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ประโยชน์และความเสี่ยง สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่เริ่มรับบำนาญหลังช่วงเปลี่ยนผ่าน ห้า ปีจะคำนวณด้วยสูตรใหม่เท่านั้น ซึ่งอาจทำให้ได้รับเงินบำนาญเพิ่มขึ้น หรือลดลง เมื่อเทียบกับสูตรเก่า และจะไม่มีการชดเชยส่วนต่างอย่างไรก็ตามกลุ่มนี้มีโอกาสที่จะได้รับบำนาญเพิ่มขึ้น หรือลดลงขึ้นอยู่กับการคำนวณและรายละเอียดส่วนตัว ตัวอย่างการรับบำนาญ หนึ่ง ผู้รับบำนาญอยู่และได้ปรับเพิ่ม กลุ่มที่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วเปลี่ยนมาส่งมาตรา สามสิบเก้า สอง ผู้รับบำนาญอยู่และได้เท่าเดิม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตลอด สาม ผู้เกิดสิทธิ์ใหม่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่สูตร Care จ่ายสูงขึ้น สี่ ผู้เกิดสิทธิ์ใหม่และได้รับการชดเชย ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่สูตรเก่าได้มากกว่า ห้า ผู้เกิดสิทธิ์หลังช่วงเปลี่ยนผ่าน ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับบำนาญจากสูตร Care คำถามที่น่าสนใจ สูตรใหม่จะส่งผลต่อกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อย่างไรในระยะยาว การชดเชยส่วนต่าง ห้า ปีช่วงเปลี่ยนผ่านจะเพียงพอหรือไม่ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ควรเตรียมตัวอย่างไรเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ สรุป การปรับปรุงสูตรบำนาญประกันสังคมเป็นเรื่องสำคัญที่ส่งผลต่อกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แม้ว่าจะมีการชดเชยส่วนต่างในช่วงเปลี่ยนผ่าน แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะได้รับเงินบำนาญลดลงในอนาคต ดังนั้นการศึกษาและเข้าใจข้อมูลเกี่ยวกับสูตรใหม่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการวางแผนการเงินในระยะยาวคุณควรติดตามข้อมูลเพิ่มเติมและแสดงความคิดเห็นผ่านระบบกลางทางกฎหมายหรือแอปพลิเคชัน ไลน์ ของสปส.เพื่อร่วมมีส่วนร่วมในการปรับปรุงระบบบำนาญที่เป็นธรรมและยั่งยืน